ทะเดนเข้าสู่ช่วงวิชาพละศึกษา วันนี้คุณครูก็จะพามารู้จักกับปิงปอง เคยสงสัยไหมว่า ไม้ปิงปองเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและมาจากที่ไหน อ่าสงสัยใช่ไหมล่ะ งั้นเราไปดูวิดีโอกันเลย ไปเลย
ตอนที่หนึ่ง ประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิส
โอ้โห คนไทยก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไปแข่งโอลิมปิกด้วย อยากเล่นบ้างจัง อืม ก่อนจะเล่นน่ะนะ เรามารู้จักกับประวัติของเทเบิลเทนนิสกันก่อนดีกว่า แล้วประวัติของเทเบิลเทนนิสมันมีความเป็นมายังไงหรอ
เท่าที่มีการบันทึกไว้ เทเบิลเทนนิสเป็นกีฬาที่มีกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษ โดยเริ่มเล่นกันมาตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า อุปกรณ์การเล่นในสมัยนั้น ไม้เทเบิลเทนนิสมีลักษณะด้ามจับยาวคล้ายไม้เทนนิส และใช้หนังสัตว์มาติดทับบริเวณหน้าไม้ที่ใช้ตี ลูกเทเบิลเทนนิสทำจากยางหรือไม้ก๊อก ใช้โต๊ะสองตัวมาวางต่อกัน ใช้ไม้หรือกระดาษแข็งมาวางกั้นแบ่งตรงกึ่งกลางโต๊ะแทนตะข่ายเมื่อกีฬาเทเบิลเทนนิสเริ่มเป็นที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายมากขึ้น กระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มีวิศวกรชาวอังกฤษชื่อเจมส์กิฟ ได้คิดค้นและผลิตลูกเทเบิลเทนนิสที่ทำจากเซลลูลอยด์ขึ้นเป็นครั้งแรก ทำให้การกระดอนของลูกมีความแน่นอนกว่าลูกที่ทำจากยางอย่างมาก เทเบิลเทนนิสจึงเป็นที่นิยมเล่นกันอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น และเรียกชื่อกีฬาชนิดนี้ว่าปิงปองจากการเลียนเสียงที่ได้ยินจากการตี เมื่อลูกกระทบโต๊ะดังปิงปอง ต่อมาจึงตั้งชื่อกีฬาปิงปองอย่างเป็นทางการว่าเทเบิลเทนนิส ในช่วงเดือนมกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ได้มีการจัดตั้งสหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติขึ้น ณ กรุงบอน ประเทศเยอรมัน และในช่วงเดือนธันวาคมปีเดียวกันการแข่งขันเทเบิลเทนนิสชิงแชมป์โลกได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เนื่องจากการที่กีฬาเทเบิลเทนนิสได้มีการพัฒนาทางด้านอุปกรณ์มาเป็นลำดับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ใช้ตี มีรูปร่างยาว จนมีรูปร่างสั้นลงเหมือนในปัจจุบัน การคิดค้นแผ่นยางที่ช่วยให้การเล่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงลูกที่ใช้ตี โต๊ะ และตะข่ายที่มีมาตรฐานที่ดีขึ้นดังนั้นเทคนิคการเล่นต่างๆ จึงได้รับการพัฒนามาอย่างเป็นลำดับ และมีผู้คนที่นิยมการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสไปทั่วโลก จนได้รับการบรรจุไว้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ณ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ สำหรับประเทศไทยนั้น กีฬาเทเบิลเทนนิสเล่นกันมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นต้นมา และได้มีการก่อตั้งสมาคมเทเบิลเทนนิสอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สำหรับกติกาเทเบิลเทนนิส ผู้เล่นที่ทำคะแนนได้ สิบเอ็ด คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ ยกเว้นถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายทำคะแนนได้ สิบ คะแนนเท่ากัน จะต้องแข่งต่อ โดยฝ่ายใดทำคะแนนได้มากกว่าอีกฝ่าย สอง คะแนน จะเป็นผู้ชนะทันที ซึ่งตารางการแข่งขันจะมีทั้งแบบ สาม ใน ห้า เกม และ สี่ ใน เจ็ด เกม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นผู้กำหนด ผู้เล่นผลัดกันเป็นฝ่ายเสิร์ฟคนละ สอง คะแนน
เยี่ยมไปเลย เรามาเริ่มต้นฝึกกันเลยดีกว่า ได้เลย
อ่าเป็นไงกันบ้างเอ่ย หายสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงได้เรียกว่าปิงปอง แล้วนักเรียนก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้แนบไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย